สวัสดีค่ะ พบกับแม่แต๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่แต๋วจะมาขอแนะนำ10 ผักสวนครัวอายุสั้น ปลูกไม่นานก็เก็บทานได้นะคะ ตามไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่ามีผักอะไรบ้าง สะระแหน่คอลาบน้ำตกยำต้องโปรดปรานแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าใบที่หอมเย็นสามารถดับกลิ่นคาวได้เป็นอย่างดี สะระแหน่มีลำต้นเตี้ยนะคะ เลื้อยไปตามดิน ปลูกง่ายโดยใช้กิ่งชำเติบโตได้ดีทั้งอากาศร้อนและอากาศเย็นนะคะ ผักชีจีน เป็นอีกผักชนิดหนึ่งนะคะ ที่คอลาบคอยำคอน้ำตกพลาดไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขาหอมมากนะคะ สามารถดับกลิ่นคาวของอาหารได้ นอกจากใบที่ใช้ให้ความหอมแล้วนะคะ รากของเขาก็ยังเป็นเครื่องปรุงในการประกอบอาหารได้ด้วยทำให้มีกลิ่นหอมมาก การปลูกนิยมนำเมล็ดมาเพาะนะคะ แล้วก็ชอบดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความชื้นแต่ว่าไม่แฉะนะคะ ยังอยู่ในกลุ่มของพืชที่ให้ความหอมใช้ดับคาวนะคะ หอมแบ่งก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่เราสามารถทานได้ทั้งสดแล้วก็ทั้งสุก นิยมนำมาใส่ลาบใส่ยำใส่น้ำตกเหมือนกัน รวมทั้งน้ำพริกและก็แกงต่างๆนะคะทำให้มีรสชาติที่ดีให้กลิ่นหอม หอมแบ่งนะคะสามารถปลูกได้ทั้งเอาลำต้นตัดแล้วเอามาปลูกได้เลยหรือว่าเราจะใช้หัวปลูกก็งามได้เหมือนกันนะคะ ผักบุ้งเป็นผักที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายหลากเมนูมากๆเลย เพราะว่ารสชาติที่กรอบอร่อยไม่เหม็นเขียวนั่นเองนะคะทำให้ทานง่าย ไม่ว่าจะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดง แกงส้มผักบุ้งกุ้งสด แกงเทโพ3ชั้น สุกี้รวมมิตรก็ต้องใช้ผักบุ้งใช่ไหมคะก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟ แบบนี้ต้องหามาปลูกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าผักบุ้งปลูกง่ายมาก เราจะใช้ต้นที่ซื้อมาแล้วปักชำปลูกก็ขึ้น หรือว่าเราจะใช้เมล็ดมาเพาะใหม่ ก็ได้เช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ปลูกผักบุ้งไว้ทำสารพัดเมนูกันดีกว่านะคะ ผักกาดขาวน้อยเป็นผักกาดขาวชนิดหนึ่งนะคะ ที่ต้นเล็กๆ แล้วก็ไม่ห่อเหมือนผักกาดขาวปลี ปลูกง่ายโตไวทานได้ตั้งแต่ต้นยังเล็กๆอยู่นะคะ จนกระทั่งต้นโตก็ยังทานได้ ใบก็จะกรอบ มีรสหวานนิดๆนะคะ รสค่อนข้างจะจืด นิยมนำมาเป็นผักเคียง จิ้มกับน้ำพริกป่นแจ่วของชาวอีสานนะคะ และยังนำมาเป็นผักแกง เช่น แกงอ่อมไก่ ใส่รวมกับผักชีลาว ต้นหอมและผักอีตู่อร่อยมากนะคะ การปลูกก็ง่ายมากนะคะ ไม่มีผักกาดอะไรที่ง่ายกว่านี้อีกแล้ว เพียงเตรียมดินหว่านเมล็ดรดน้ำให้ชุ่ม แค่นี้ก็จะงอกให้เราได้รับประทานแล้วล่ะค่ะ ผักสลัดหรือผักกาดหอมนะคะ มีหลายสายพันธุ์มากนะคะ ทั้งแบบห่อที่เราเรียกว่าสลัดแก้ว และแบบใบที่นิยมปลูกในบ้านเราเพราะว่าเจริญเติบโตได้ดี ใบกรอบนะคะ รสหวานนิยมนำมาทำสลัด และเป็นเครื่องเคียงในการตกแต่งจานอาหารให้สวยงาม และนำมาทำประเภทยำต่างๆ ผักสลัดนะคะ ปลูกง่ายชอบดินร่วน ชอบความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ แปลงต้องได้รับแสงตลอดเวลานะคะ สามารถเก็บรับประทานได้ตั้งแต่ต้นเล็กๆ จนกระทั่งต้นโตนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ นำมาปลูกเอาไว้รับประทานกัน สำหรับคนที่ชอบทานจับฉ่าย กวางตุ้งดอกผัดหมู บะหมี่แห้ง บะหมี่น้ำ ต้องไม่พลาดนี้เลยค่ะ ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งนะคะ มีหลายชนิดนะคะ บางชนิดก็เป็นชนิดที่มีใบหนานะคะ แล้วก็มีสีเขียว บางชนิดมีดอกสีเหลืองสวยมากนะคะ นิยมรับประทานทั้งดอกทั้งใบด้วย เป็นผักที่ใช้ในการประกอบอาหารมากมายนะคะ การปลูกก็ใช้เวลาเพียงแค่เดือนกว่าๆเราก็สามารถที่จะเก็บมารับประทานได้แล้ว แม้กระทั่งต้นที่ยังอ่อนๆอยู่เราก็นำมารับประทานได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ ผักกาดเขียวปลีนะคะ เป็นผักที่มีก้านใหญ่นะคะ อวบใบเขียวๆ ไม่นิยมรับประทานสดๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติขมเฝื่อนๆ นิยมนำไปเป็นผักดองเค็ม ผักดองหวาน ต้มผักกาดดองกระดูกหมู ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ผักกาดดองเนี่ยค่ะ เมนูหลากหลายเมนูมากนะคะ รสชาติของผักกาดดองก็จะกรอบ มีรสเปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆ อร่อยมากเลย อย่าลืมปลูกผักกาดเขียวปลีไว้ทำผักกาดดองกันนะคะ เห็นผักคะน้าแล้วคิดถึงเมนูอะไรกันบ้างเอ่ย ข้าวผัดคะน้าปลาเค็ม ผัดซีอิ๊ว คะน้าหมูกรอบกรอบกรอบ ราดหน้า คะน้าผัดน้ำมันหอย และก็ยังมีเมนูยำอีกใช่ไหม อย่างเช่น ยำคะน้ากุ้งสด เมนูเยอะแยะขนาดนี้นะคะ คะน้ามีหลายสายพันธุ์ให้เราเลือกปลูกได้มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้าที่ทานใบ คะน้าที่ทานยอดนะคะ ก้านใหญ่ก้านอวบแล้วแต่เราจะชอบนะคะ ปลูกง่ายชอบดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดีนะคะ รดน้ำให้เพียงพอสม่ำเสมอ หมั่นกำจัดวัชพืช แล้วก็พรวนดินให้ได้รับแสงสว่างให้เพียงพอ ปลูกได้ตลอดปี รับประทานได้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ยันต้นโตเลยทีเดียว รู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมไปหาเมล็ดมาเพาะปลูกกันนะคะ ขึ้นฉ่าย ผักใบเขียว ก้านโตกลิ่นหอมหอมน่าทานมาก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกร้อนๆ โรยหน้าด้วยใบขึ้นฉ่าย หอมหอมหอม บอกเลยต้องเกลี้ยงชามแน่นอนใช่ไหมคะ นอกจากนั้นยังมีเมนูปลากระพงผัดขึ้นฉ่าย เต้าหู้ไข่ผัดขึ้นฉ่าย หรือแม้กระทั่งใช้เป็นผักในเมนูยำต่างๆ แล้วก็นำไปตกแต่งจานอาหารให้สวยงามน่ากินด้วย ขึ้นฉ่ายปลูกง่าย นิยมใช้เมล็ดในการปลูกนะคะ ปลูกได้ตลอดปี ชอบดินร่วนชุ่มชื้น แสงแดดพอเพียง ปลูกไม่นานก็รับประทานได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ 10 ผักสวนครัวอายุสั้น ปลูกไม่นานเก็บทานได้ที่แม่แต๋วนำเสนอวันนี้ ชอบผักอะไรชนิดไหน อย่าลืมนะคะ ปลูกเอาไว้รับประทานในครอบครัว เวลาจะทำกับข้าวก็หาง่ายๆใกล้มือนะคะ แม่แต๋วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแม่แต๋วด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่แต๋วลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ